อาการไหล่ติด หมอตัวเล็กจะแก้ลูกค้าตัวใหญ่ยังไง หมอไม่เหนื่อย มาดูกันค่ะ ให้ลูกค้าขยับมาที่ขอบเตียงให้สุดนะคะ ท่านอนคว่ำ ให้ไหล่ลูกค้าอยู่ที่ขอบเตียงเลยนะคะ ขยับออกมาอีกหน่อยนะ ออกให้สุด โอเค แล้วก็ให้ลูกค้าปล่อยแขนลงไปเลยนะคะ ลูกค้ายกแขนขึ้นนะคะ ยกแขนขึ้น ตั้งขึ้น แล้วเราก็ตั้งฉากมือ เราใช้อุ้งสันมือตรงนี้นะคะ สันมือตรงนิ้วก้อย แล้วก็ยืนให้มั่นคงนะคะ แขนกับขาฝั่งที่จะยื่นไปกับขาฝั่งเดียวกันนะคะ อีกฝั่ง แล้วก็ใช้มือฝั่งซ้ายกดไปที่สะบัก กดไป แล้วก็ยืด ยืดไป ยืดขอบสะบัก ให้รู้สึกตึง ตึงประมาณสัก 5-6 วิ แล้วเราก็กลับมาทำใหม่ เราสามารถทำซ้ำ 5-6 รอบได้เลยนะคะ ยืดแค่พอตึงนะคะ ค้างไว้ แล้วก็กลับมาทำใหม่ กด ก็ทำไป อย่างนี้ ยืด หรือเราจะปล่อยลง ยกขึ้น หรือควงอย่างนี้ก็ได้ ควง หมอไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ โอเค ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือเซฟไว้ทำตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ